นี่ อันนี้มาจากอาหารไทยเนาะ
อืม
แล้วก็ ชิคกิ้นやろก็กุ้งกระเทียม
อ่า
แล้วก็สเต็ก
อืม
うわดีมากราคาก็ดี
อืม
แล้วก็อันนี้มันเดิมมาก่อน แกงเขียวหวาน
อืม
กะเพราใช่ไหม
กะเพราอืม
แล้วก็ผัดไทยแล้วก็เอ่อแกงเขียวหวานอะโวคาโด
เออ
อืม
ชิโซ
โอเคเข้าไปเลยเนาะ
อ่า
ได้
สวัสดีค่ะ อยู่พี่เบนอยู่
こっちで
ใช่
タカ
อ่ะอีร้านคลื่นก็มาหลายครั้งนะ แต่ว่ามีเมนูใหม่เพิ่มนะ
เมนูใหม่เมนูใหม่ใช่
เนี่ยค่ะ
อืม
สนใจชอบกินกุ้งไง ตอนนี้สนใจกุ้งกระเทียม
อืมไอ้จานนี่แล้วแล้ว
อืม
มื้อนี้ถ้ากระชอบกินสไปครับ
อืม
แต่ว่ากินได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์
สี่
สี่สี่สี่เจ็ดเจ็ดกินไม่ได้
<laughs>
เออสี่สี่ห้ากินได้
ซื้อกลับบ้านเหรอ
นี่นี่นี่ถ้ากานี่ซื้อกลับบ้าน
อ่าอ่า
สีน้ำเงิน
ทำไมวันนี้ถึงมาร้านนี้คะ
ครับเพราะว่าเอจางอาศัยญี่ปุ่นนานใช่ไหมไม่ได้กลับไทยนานแล้วคิดถึงอาหารไทย ก็เลย ชวนเอจังมาที่นี่
ร้านอาหารไทยในเกียวโตนะคะ ก็ มีเยอะมากๆ แต่ว่าเอกับทากาชอบร้านคลื่นนี้นะ พี่พ่อครัวนะคะ พี่เบนใจดีมาก เวลาที่เราชอบกินร้านไหนเราก็อยากจะกลับไปที่ร้านนั้นอีกถูกปะ เพราะว่าเราถูกใจรสชาติแล้วก็ถูกใจ ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยวันนี้บอกทากาว่าขอมากินร้านคลื่นได้ไหม
เอจังอะไรดีรู้ไหม
อืม
เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมีเมนูใหม่อยู่
เออแล้วก็
อู้
เรามาครั้งที่สี่หรือที่ห้าเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่ามาครั้งนี้คือมีเมนูใหม่นี่หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้วありがとうございますโอ้ย
โอ้ น่าอร่อยมากใช่ไหมจ๊ะ
น่าอร่อยมาก จานใหญ่มากนะอ่ะเอให้ดู อันนี้ อันนี้คือมือเอใช่ไหมคะ
มือตะกะ
นี่มือทากะ
ไข่ดาวใช่ไหม
ใหญ่มาก
はい、ありがとうございます。あ、はい、わかりました。
はいございますค่ะありがとうございますแล้วเอกับทากะก็สั่งอันนี้ค่ะ
うんや
เป็นกาแฟไทยดำอ่ะแบบกาแฟไทยอะค่ะ
โอ้โห
มีดอก อันนี้ดอกกล้วยไม้ค่ะ
กินได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
กินสลัดก่อนนะ
ครับ
อืม อร่อย
ありがとうございます。はい。ありがとうございます。แกงเขียวหวานมาแล้วเอจัง
แกงเขียวหวาน
หอมมากเอจัง
อันนี้เป็นกุ้งกระเทียมไข่ดาว
ครับ
อืม
อร่อยไหม
คือกุ้งอ่ะ ตัวใหญ่มากสดมากแล้วก็
อืม
ทำเป็นกุ้งกระเทียมอืมแบบดีอะรสชาติดีมากค่ะ
ไม่เหมือนลาหูใช่ไหม
อืมอร่อยกว่าไอจังทำเยอะ
โอ้โห
<laughs> นี่ให้ทากะชิม
โอ้ありがとうありがとうございます
どうぞ
โฮมเนาะいただきます
ยก
ไอ้จังบอกถูก
อืม
กุ้งระดับดีอยู่แล้ว
อืม
รสชาติไม่ต้องบอก
เนาะ
อืม
อร่อยมากค่ะทุกคน
เนาะじゃあいただきますอร่อยมากไอ้จังไอ้จังต้องกินอร่อยมาก
นอนไม่หลับแน่กินหมดแก้วเลย
<laughs>
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม บอกแล้ว
รสไทยอ่ะมันไม่ใช่กาแฟญี่ปุ่นเนาะ
อืมใช่ใช่รู้สึกรู้สึก
อืมรสกาแฟไทย
เนาะ
อืม
อร่อยมากเนาะ
อืมโออิชิอืม
ほらดูเสียมีอะไรบ้างเนาะ กุ้งแล้วก็มะเขือ ปาปริกากับอืมอะโวคาโดครับโอ้すごい
อืม
ชิมก่อนนะ ลองเป้าลองเป้า อืมโคเผ็ด
คอเผ็ด <laughs> คอเผ็ดก็คือเผ็ด
ถ้าคุยกินแกงเขียวหวานรายการแล้วใช่ไหม
เออ
อร่อยมากเลยจัง น่าจะที่สุดชีวิต
โอ้ย
ที่สุดชีวิต
ที่สุดชีวิต
อืม
ไหนอะโวคาโดอยู่ไหน
อะโวคาโดอยู่นี่
โอ้ยละเมียดละไมกินจริง
ไอ้จังถ้ากระท่องคุณแกงเขียวหวานด้วยใช่ไหมคุณแกงเขียวหวาน ให้ชิม
ๆเขียวหวานกับอะโวคาโดครั้งแรก
อืม
เขียวหวานรสดีมากค่ะ
ก็บอกแล้วใช่ไหม
อืม
รสชาติแบบเป็จัง
อืม
ใช่ไหม
รสดีละมุนมากเลย
ほらอยากใส่ในกระติกน้ำ
ไม่จะอยากซื้อกลับบ้านอร่อยมากกินหมดแล้วค่ะ
หายคิดถึงไหมครับ
ดีใจมากเลย
อืม
อาริกาโตะขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะพี่เบนโอ้ย ทุกคนอันนี้พี่เบนเขาทำให้เอกทากะนะคะเรามาดูว่าเป็นอะไร
อ้าว
จันจันจันทากะรู้จักเปล่า เอ้
โอ <laughs>
กำลังหาหาคนกินพอดี
เอ้ยขอบคุณมากค่ะ
คงเอียนใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ เย้เย้เรียกว่าลอดช่องค่ะ
อ๋อ อืม
ลอดช่อง
ลอดช่อง
อืม
อืมจานแบบสวยมาก
จานไทยใช่ไหม
อืม
เออ
ยังไม่รู้ <laughs> いただきます
เออ
อืมชอบมาก
ชอบ <laughs> เรียกว่าลอดช่องค่ะ
อืม
พูดสิ
รสช่อง
เออชอบไหม
อืมหอมมะเปล่า
เออเออเป็นกะทิค่ะ
อืม กะทิอืม
ใช่ค่ะ
สดชื่นอะเนี่ย
เย็นแล้วนะคะไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยนะเพราะว่าพี่เบนเขาทำให้เอเย็นแล้วค่ะเย็นชุบเลย
ร้านกินแกงเขียวหวานดี
คุณคุณจะละหาเจ้าของร้านไม่ได้นะคะคุณนะ เฮ้ย อุรุไส้นะจัง อุรุไส้เออเงียบ ญี่ปุ่นไม่เคยเห็นแบบคนทำแกงเขียวหวานใส่อะโวคาโดแล้วเมื่อกี้ทำแบบไอ้จัง พี่นะใส่อะโวคาโดดีไหมแต่มันก็เข้ากันนะคะพี่เบน
ครับที่ลูกค้าฝรั่งชอบสั่งมากเลยนะ
โอชิ
อันนี้ใช่ไหมคะขายดี
ใช่ใช่ ตอนเราทอดแล้วนะเราก็จะเอาไปปกติจะต้องต้องใช้แป้งสาลีชุบๆใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มันจะใช้แป้งข้าวเหนียวชุบ
โอ้สปายนี่ซื้อกลับได้ไหมคะขวดเอาไปได้ป่ะหรือต้องคืน
ซื้อกลับได้ได้
แต่เอาไหมอ่ะลองไหม
อืมสีฟ้าเอาครับ
เอออยากลองสีฟ้า
อืม
ค็อกเทล
จะซื้อมาให้หน่อยนะ
เอาสีฟ้าเหรอ
อืม ถ้ากะคราวหน้ากินข้าวสเต็กนี้แน่นอนครับโอเคตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วถ้ากะเอจังนัตโตจัง พาเดินเล่น ด้วยกัน ดีไหมครับกับนัตโตจังดีไหมครับ นะจังที่นี่มีแม่น้ำคาโมกาวะที่วิวสวยมาก ไปเดินเล่นไหมครับ ไปเลย
ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ไม่หนาวอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบห้า องศา แต่เป็น ยี่สิบห้า องศาที่ แดดแรงมาก <laughs> ไม่หนาวอะไรเลย คาโมกาวะ เดใช่ไหม จริงๆมันเป็นซากุระหมดเลย แต่ว่าเอกับทากะไม่ได้มาตอนซากุระนะคะ ก็เลยถ้าใครมาเกียวโตช่วงซากุระอะ มาเดินที่นี่คาโมกาวะก็คือว้าวมาก แบบนี้เลยค่ะ อ่า อืม สามารถเดินไปได้ถึงสถานีเกียวโตเลยค่ะเขาบอก อืม แดดร้อน โอ้โห <laughs> กินน้ำเหรอ <laughs> น้ำไม่กิน มาขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ
ครับ
อาจังเลยดิโกจิโกจิ อะโกจิโกจิ ไงบ้างคะวันนี้สนุกไหม
สนุกมากและอร่อยมากครับ
อืม
อืม
happy happy ending
อืม
<laughs>
ดีแล้ว
อะไร นั่งฉี่แตกเลย ฉี่แตกเลยเหรอ
โอเคอาจารย์ปิดคลิปให้หน่อยครับ
<laughs> โอเคนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage Japan ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ